เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว candy ใหม่กัน ซึ่งนั่นก็คือ candy Financier นะคะ ตอนนี้ทำบวกสิบไปแล้วนะ ก็จากที่เห็นนะ คิดว่าโอเคนะ คิดว่าโอเคที่สุดใน Candy Patch นี้นะ patch นี้เขาจะมีคาเวียร์
ว่าทะเลเป็นบ่อ
แล้วก็จะมียูนิคอร์น ยูนิคอร์นอยู่นี่
ในโลกนี้ไม่มีดาวดวงไหนที่เหมือนกันหรอกนะ
นะคะแล้วก็จะมี ลูกสนด้วย สี่ตัวเนี้ย ฉันว่า Financier ดีที่สุด
ในฐานะอัศวิน
นะคะ
จะทำตามการชี้นำแห่งแสง
เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กัน พิทักษ์คุกกี้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัว ด้วยความเชื่อมั่นที่หนักแน่นมากยิ่งขึ้น และลดความเสียหาย critical กับการลดความเสียหายของการพิทักษ์แห่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์ จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งมอบภูมิคุ้มกัน debuff เพิ่มเติม อีกทั้งยังฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดตามสัดส่วนพลังป้องกัน เออ แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหายอีกด้วย เดี๋ยวนะ ถ้ามันเพิ่มซ้ำซ้อนจัง เพิ่มจากตรงเชื่อมแล้วก็อันนี้เพิ่มทั้งหมดหรือเปล่า เพิ่มการลดความเสียหาย เออ ใช่ใช่ อันนี้คือเชื่อม คือลดให้กับเพื่อน สามสิบ แล้วก็ตัวเองเนาะ แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหาย critical อ่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวที่เชื่อมเนาะ แล้วก็มอบภูมิคุ้มกันต่อ debuff นี่ ก็จะคล้ายๆพาเฟ่เลยอ่ะ skill มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะมีวงวงฟ้าๆเนี่ยรอบๆตัวเนี่ย เหมือนแคนดี้พาเฟ่เลยนะ ที่มันจะไม่โดนแช่แข็งหรืออะไรก็ตาม แล้วก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมอ่ะ สิบหกจุดสี่ ของพลังป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟูได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายฟื้นฟู น้อยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดอะ ค่อนข้างน้อย แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหายของเพื่อนร่วมทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เพิ่มลดความเสียหายให้ทุกคนไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ อ่า ซ้อนไม่ได้ ก็คือ สิบห้า อย่างเดียว แล้วถ้าเราอัพ สิบ ก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุแสง ต่อศัตรูในบริเวณ skill อ่า ถ้าเล่นกับแคมโบเล่อ่ะ คือเลิศ เพราะว่าแคมโบเล่เป็นโจมตีธาตุแสง การเพิ่มความเสียหายธาตุแสงคือแคมโบเล่ยิงสนั่นเลยดิ นะคะ มอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมา สิบห้า อ่ะ อ่ะ พอเราอัพ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า อัพ สามสิบ เป็นมอบความเสียหายธาตุแสง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ มันเอาไปเล่นกับตัว damage ธาตุแสงอ่ะ เออ ซึ่งนั่นแหละ ตอนเนี้ยที่เล่นได้จริงๆอ่ะ คือเมแคมบูเล่นะ ที่เป็น damage ธาตุแสง เดี๋ยวเราจะ พาไปแอบแอบดู skill ชิก่อนเนาะ โอ้โอ้โอ้ช้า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  อันนี้ มันจะมีเห็นไหมมีวงฟ้าๆนี่ อันนี้คือป้องกัน debuff อย่างเช่นเอ่อโดนแช่แข็งอย่างเช่นเอ่อ โดนหลับอะไรอย่างงี้นะคะ เออป้องกันป้องกัน เฮ้ยมันกันได้ตลอดเวลาเลยป่ะถ้าใส่ cool time อ่ะ เออใช่กันได้ตลอดเลยแฮะ ถามจริง แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีคุกกี้บางตัวที่มันลบได้หรือเปล่าเนี่ยแหละหรือแบบทำให้ debuff ตรงนี้มัน เออน้อยลงอ่ะเวลาการใช้มันน้อยลงอ่ะ มันอาจจะไม่อยู่ตลอดเลยก็ได้นะ แต่เท่าที่เห็นตอนเนี้ย คือวงฟ้าๆอยู่ตลอดเลยอ่ะ อันนี้ใส่เป็น Financier cool time ล้วนนะคะ เออมันอยู่ตลอดเลยแฮะ เออเลิศอ่ะ แปลว่าการโดนแช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เดี๋ยวลองไปดูนะคะใน arena แต่ฉันไปลองเล่นมานิดนึงละก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะ กับแคมบูเร่นะ อ่ะเดี๋ยวเราออกเลยดีกว่า โดยทีมที่จะใช้นะคะเป็นทีมสามแทงแคมบูเร่แล้วก็ Snapdragon นะคะเฟโตชิเน่นะคะเราใช้เป็น cool time ล้วนเนาะ แบบนี้เลยลดความเสียหาย cool time ยี่สิบสองแล้วก็เน้นไปที่ลดความเสียหาย critical นะคะจะได้แบบกัน damage เยอะๆแล้วก็บาชิตเค้กเนี่ยฉันใช้เป็นลดความเสียหาย cool time แปดนะแปด เก้าเนี่ยจะดีแล้วก็ลดความเสียหายแน่นๆนะคะ แล้วก็ Financier เนี่ยใช้เป็น cool time ล้วนนะคะตอนนี้ใช้อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดความเสียหายแน่นๆคือประเด็นของเราอ่ะคือเราต้องการให้ skill เชียร์มันเริ่มที่สามวิ ถ้าเกิดว่าเราลด cool time ลงมาแล้วมันยังเป็นสามวิอยู่ก็น่าจะพอใช้ได้นะคะแคมโบเล่ก็ใช้เป็นลดความเสียหายแล้วก็ความเร็วโจมตีนะแล้วก็พลังโจมตีก็จะเป็นโจมตีล้วนแบบเนี้ยแล้วก็เน้นลดความเสียหายไปเลยกับความเร็ว นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ให้ชีใช้ผ้าคลุมเนาะ แล้วก็ Snapdragon เนี่ยก็เป็นเลิมๆเหมือนเดิม cool time ล้วน ซึ่งในทีมเนี้ยนะผ้าคลุมมันไปลง Snap นะคะ ความจริงอ่ะผ้าคลุมลงตัวอะไรก็ได้นะแต่ตัวหลักๆอ่ะคือควรลงแคมโบเล่นะโดยปกตินะดิฉันจะใช้ทีมเนี้ยสามแทงแคมโบเล่ด้านหลังเนี่ยตีตัวแทงสอง damage สองแล้วก็ Snap ด้านหลัง ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าโอกาสชนะเยอะ มาดูกันว่าจะจริงไหม คือก่อนหน้านี้เราจะใช้เอ่อ Holy Berry อะนะคะมาแทนในส่วนของ Financier เนาะแต่ตอนนี้เรามี Financier แล้วเราก็เลยเอา Financier มาใส่แทน Holy อาราชินีขิดไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเอิมอันดับมันห่างกันด้วยมั้ง เออ มันก็เลยสนั่นเลยอะรอบนี้ เออเอาแคมเบลเล่ยิงสนั่น เพราะว่าได้ Financier buff damage ธาตุแสงนะ ดูดิ โหสนั่นมาก เออสามแทงไปเลย แคมเบเล่แบบยิงสบาย โดยส่วนตัวนะ ฉันว่า มันชนะบ่อยกว่าแพ้อะเออ มาดูกัน อันนี้อันดับเท่าๆกันละ มาดูกัน มาดูกัน ราชินี ราชินีเกือบขิดละ ดูเอาค่ะ ดูเอาค่ะ แต่แคมเบเล่ยังโดนแช่อยู่นะ เอาดีๆ ทั้งๆที่มีการ debuff แล้วนะ ราชินีขิดแล้วค่ะ ราชินีขิดแล้วค่ะ โกชีสยังไง โอ้ยฝืนทัน ไม่เป็นไรค่ะ แคมเบเล่ยิงสนั่น แน่ เหลือแค่เฟตชิเน่ เนี่ยแล้ว Financier ก็เสกโลเรื่อยๆ เลิศเลิศ นะคะนะคะ ใช้ได้จริงนะ รอบนี้ damage แคมเบเร่สิบสอง ล้านไปเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่าชีมีฮิลแอปแอปอะเห็นปะสองล้านอะ ก็คือเป็นความสามารถจากแคนดี้อะฮิลแอปแอป แอปไปหน่อย แต่ทีมที่ฉันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะในการสู้อะคือทีมไอเนี่ย ทีมคิมสันเนี่ย แล้วด้านหลังเป็นพาเฟ่อะฉันว่าทีมเนี้ยเรามีโอกาสแพ้นะ เดี๋ยวเรามาลองตีให้ดูแล้วกัน
ยกอาวุธขึ้นมา
เนี่ยเป็นทีมนี้เลย เพราะว่าฉัน test กับการบ้านตัวเองอะการบ้านฉันเป็นทีมเนี้ย แล้วฉันแพ้ แต่ก็อาจจะชนะก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองดู อะยังไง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  อ่ะเริ่มเริ่มยังไงยังไง ไหนดูยอดเยิดยังไง โดนแช่นะคะ อาจจะชนะก็ได้นะ อาจจะไม่แพ้ตลอดไป แต่ฉันลองตีหลายรอบแล้วทีมประมาณเนี้ย ฉันค่อนข้างแพ้บ่อย แคมเบเล่ยังไง ยิงสนั่นหน่อย ยิงสนั่นหน่อย เฮ้ยชนะนะคะ หอยชนะนะคะ หอย เออ เนี่ยแหละ แต่มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ เพราะว่า
แสดงที่สมบูรณ์
เฟโตชิเน่ก็ตาย บาชิสก็ตาย เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ถ้าเจอทีมเนี้ยเลี่ยงๆไปดีกว่า ทีมคิมสันแล้วก็เป็นแบบเนี้ยนะคะอ่ะนี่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 อ่ะสองแทงสอง damage ตีเลยตีเลย อ่ะแต่รอบนี้เป็น Holy Berry นะ ปกติเขาจะใช้เป็นเฟโตชิเน่กัน ไม่รู้ว่า เป็นแบบนี้เราจะยังไงนะ เดี๋ยวมาดู โดนแช่ว้าย เกือบตาย ฮิวหน่อยค่ะ Financier เอ้ยโดนแช่ได้ไง คุณน้องงง โดนแช่ได้ไง เฮ้ยโกชิมันเข้าลงไปแล้วรอบหนึ่ง Financier โล วิโฮลี่มันทำให้ยืนสบายขึ้น แต่เราก็ชนะอยู่ดีนะคะ เออ นี่
การแสดงที่สมบูรณ์
ความสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้ดีกว่า ทีมนี้ไม่แน่ใจว่า จะชนะไหม แต่รู้สึกว่าอาจจะชนะนะ ทีมน้ำแข็ง แล้วก็มีโกชีส มาดูกัน อาจจะแพ้ก็ได้ เพราะว่าไม่เคยลอง รู้สึกน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ฝั่งโน้นมีเยตินะคะ กลางโลกกัน damage อะ ไว้แล้วยิงได้ ยิงโกชีสเข้า ชีเข้าลงไปแล้วโกชีสอะ เฮ้ย มัมมี่อย่าตาย snap heal โกชีตายไปแล้ว ยังไงยังไง เออใส่โล่อ่ะยิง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  ยิง เอ้ย ยิงทะลุเวอร์ โอ้ลอดลอดลอด เออ ทีมนี้มันเลอค่ามากนะคะ ทีมนี้เห็นคะแนนสองล้านเนี่ย คะแนนน้อยเนี่ย เชื่อเลยว่าด้านหลังน่าจะเป็นบาชิตเค้กแล้วก็ราชินี นะคะ
จะเล่นไม่ผิดแม้แต่โน้ตเดียว
อ่าใช่ใช่ บาชิตเค้กกับราชินี มาดูกันว่าเราจะตีเข้าไหม แต่ที่แนะนำจริงๆอ่ะคือสองแทงสอง damage แล้วก็ snap ด้านหลังที่ควรให้ตีอ่ะ แบบโอกาสชนะเยอะ ควรใช้ทีมนี้ตีเลย เออ ยิงยิงยิง เฟตูชิเน่อ่ะเป็นตัวที่รับธนูโกชีดอ่ะ เพราะฉะนั้นเฟตูชิเน่อ่ะค่อนข้างสำคัญ ยังเก่งใน arena มากๆนะคะ เนี่ยเห็นปะชีรับธนูตลอด โอ้ยยิงได้ยิงเข้า เอาดีๆ เลิศเลิศ ใช้เป็นทีม epic อะ ทีมงบน้อยอะ เออ snap ก็แจกฟรีอีกอะหาฟรีก็ได้ เป็นทีมที่ ไม่ต้องใช้ตัว Super Epic Legendary อะไรเลยนะคะ ดีมาก และนี่ก็คือการรีวิวแคนดี้ของ Financier นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ เป็นตัวที่ดีนะคะ ลองเอาไปเล่นกันดู ผ่านด่านก็ได้ เล่น Arena ก็ได้ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บาย